สวัสดีครับ
สวัสดีครับมา
วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง Point of View
Point of View นะครับ
เรื่องของมุมมอง ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อน ผมนายพิรุณแซ่จังจากคณะธรรมทูตไทยครับ
ผมนะครับนายอำนาจดาราทัศนีครับจากสังฆมณฑลนครสวรรค์ครับ
ครับผมนายสิทธิศักดิ์บุญเชิดนะครับจากอาคารสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงครับ
ครับวันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อที่ 1 ก่อนก็คือ เรื่องของมุมมอง point of view 5.1 นะครับก็เป็นเรื่องของคำนิยามนะครับคำจำกัดความนะครับ ก็จะบอกว่ามุมมองเนี่ยคืออะไร ก็คือเป็นวิธีการเล่าเรื่องหรือการกระทำของตัวละครบทสนทนาหรือรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากหรือสิ่งที่ถูกนำเสนอผ่านมุมมองของผู้บรรยายหรือผู้เล่าเรื่องนั่นเองที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเข้าไปอยู่ในเรื่องราว ในสิ่งนั้นๆที่ผู้บรรยายเนี่ยกำลังจะสื่อ ซึ่งก็พูดง่ายๆก็เหมือนกับหนังเรื่องหนึ่งซึ่งในหนังเราก็จะเห็นมุมมองต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครเดี๋ยวก็จะไปดูกันนะครับว่าในมุมมองเนี่ยมันมีหลายรูปแบบด้วยกันก็คือไม่ว่าจะเป็นมุมมองของบุคคลที่หนึ่งซึ่งเราเนี่ยเป็นเหมือนตัวละครในเรื่องนั้นเองเรารู้สึกคิดไปกับตัวละครนั้นๆเช่นฉันรู้สึกกลัวมากเมื่อเห็นผี ก็อะไรจะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งทำให้เราก็เห็นในมุมมองของบุคคลที่1และนอกจากมุมมองของบุคคลที่1ก็ยังมีมุมมองของบุคคลที่3ซึ่งเหมือนกับเรากำลัง เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับในบุคคลที่3เนี่ยซึ่งหมายความว่าเป็นผู้บรรยายนั่นเองเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องเช่นเขาเดินเข้าไปในห้องมืดๆด้วยความระมัดระวังแล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยอันนี้คือเป็นมุมมองเป็นคำนิยามคำ จำกัดความในมุมมองก่อนนะครับส่วนเรื่องของ ยังมีความหมายที่2ซึ่งเป็นความหมายมุมมองที่2เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกรอบความคิดมุมมองของโลกของผู้บรรยายซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามุมมองเชิงอุดมคตินั่นเองซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผู้บรรยายผู้เล่าเรื่องนั่นเองนะครับแล้วก็พูดง่ายๆว่า ในคำจำกัดความเรื่องมุมมองเนี่ยเป็นวิธีการเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ช่วยให้ผู้บรรยายเนี่ยสามารถเล่าเรื่องแล้วก็ทำให้ผู้อ่านเนี่ย ที่เข้ามาอ่านเนี่ยได้เข้าใจได้ลึกซึ้งผ่านตัวละครต่างๆมุมมองที่ทำให้เหตุการณ์เดียวกันเนี่ยบางครั้งก็อาจจะมองอีกแบบหนึ่งและบางครั้งก็อาจจะมองอีกแบบหนึ่งซึ่งผู้เขียนเนี่ยเลือกมุมมองมาใช้เนี่ยเพื่อจะได้ให้ตัวละครเนี่ยมันมีความโดดเด่นต่างกันเราไปดูกันเลยนะครับในหัวข้อที่2ก็คือ ในเรื่องของ 5.2 เนี่ยเป็นเรื่องของ4ระนาบของมุมมองนั่นเองก็คือในภาษาอังกฤษก็คือ four planes of view นะครับก็จะเป็นความคิดของบริส อุสเปนสกี้นะครับได้เสนอแนวคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการวิเคราะห์มุมมองในเรื่องราว โดยแบ่งออกเป็น 4 มุมมองหลักได้แก่ อันที่ 1 ก็คือมุมมองด้านเชิงวลี ซึ่งมุมมองด้านเชิงวลีเนี่ยเป็นคำที่เกี่ยวกับการบรรยาย การใช้คำเป็นหลักนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือมุมมองเชิงพื้นที่หรือว่าเวลานั่นเอง ซึ่งผู้บรรยายเนี่ยใช้เหตุการณ์ในการเล่าเรื่องว่าเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนั่นเอง และอันที่ 3 ก็คือมุมมองเชิงจิตวิทยา ซึ่งความคิดและพฤติกรรมของตัวละครนั้นเป็นอย่างไรผู้เล่าเรื่องก็ใช้ มุมมองด้านนี้ในการเล่าเรื่องนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คืออันที่ 4 มุมมองเชิงอุดมการณ์ซึ่งผู้เขียนเนี่ยก็ใช้อุดมการณ์หรือค่านิยมในสมัยนั้นๆ โลกทัศน์ของผู้บรรยายต้องการจะสื่ออะไร อันนี้ก็เป็นสี่ระนาบที่ปีหัวข้อนะครับ ก็ไปดูมุมมองอันที่1เลยนะครับ ก็มุมมองด้านวลีศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปที่คำพูดภาษาหรือสำนวนที่ผู้บรรยายเนี่ยใช้ให้ตัวละครนั้นๆเนี่ยเพื่อจะได้สะท้อนทัศนคติหรือความรู้สึกบทบาทของแต่ละตัวละครทำให้เราเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมตัวละครนี้ใช้คำพูดนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันที่2มุมมองเชิงพื้นที่หรือเวลาเนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานที่และเวลาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมไปถึงมุมมองที่ผู้บรรยายเนี่ยเลือกที่จะนำเสนอ เช่น การบรรยายมุมมองในตัวละครเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวไปมาทำไมตัวละครนี้ต้องเข้าออกหรืออะไรประมาณนี้ที่เราก็จะเห็นอยู่ในพระวรสารนะครับ ส่วนอันที่3นะครับมุมมองเชิงจิตวิทยาเนี่ยซึ่งเน้นไปที่ความคิดความรู้สึกหรือแรงจูงใจของตัวละครนั้นที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวละครได้ลึกซึ้งมากขึ้น เช่นในมาระโกบทที่2 6-7เนี่ยพวกธรรมจารย์เนี่ยก็คิดในใจว่าทำไมพระเยซูเจ้าถึงคิดเช่นนั้นพูดอย่างนั้น ซึ่งเป็นเหมือนการดูหมิ่นพระเจ้า ใครเล่าจะอภัยบาปให้ ใครเล่าจะอภัยบาปได้ ซึ่งเป็นคำที่พวกธรรมจารย์เนี่ยก็คิด ซึ่งคำพูดที่อยู่ในใจเนี่ยก็แสดงมุมมองทั่วไปก็คือมีแค่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถอภัยได้ อันนี้ก็เป็นในมุมมองเชิงจิตวิทยาที่ผู้เขียนใช้ในการเล่าเรื่องนะครับ ส่วนอันที่4นะครับมุมมองเชิงอุดมคติ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับความเชื่อค่านิยมโลกทัศน์ต่างๆของผู้บรรยาย ซึ่งจะซึมซับเข้าไปอยู่ในระดับของการเล่าเรื่อง ซึ่งมีอิทธิพลต่อความรู้สึกทำให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจถึงในอุดมการณ์ของผู้นั้นนะครับ ส่วนอันหัวข้อที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของมุมมอง ในเป็นตัวอย่างของ ลิฟฟิกก็คือมะเดื่อสุกนั่นเองนะครับของโชแปงนะครับเป็นเรื่องสั้นของเคทช้อปปิ้งซึ่งเรื่องของมะเดื่อสุกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสั้นที่สามารถนำเสนอ4มุมมองได้ ก็จะขออนุญาตเล่าเรื่องสั้นๆให้ฟังก่อนเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องย่อก็คือหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาชื่อบาเบกเนี่ยก็ถามแม่ทูนหัวของเธอว่าเธอสามารถไปเยี่ยมลูกพี่ลูกน้องของเธอได้ไหม และแม่ทูนหัวของเธอก็บอกว่าเธอจะไปเยี่ยมลูกพี่ลูกน้องของเธอได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมะเดื่อมันสุก ซึ่งบาเบกก็รอคอยอย่างใจจดใจจ่อให้ถึงวันที่ ในฤดูร้อนที่มะเดื่อจะสุก ซึ่งในมุมมองเนี่ย ก็ต้องใช้ 4 มุมมองที่อย่างที่เมื่อกี้ผมบอก ก็คือเป็นการเล่าเรื่องเทคนิคที่ผู้บรรยายเนี่ยก็คือสามารถให้ตัวละครนั้นๆ ซึ่งในเรื่องสั้นเนี่ย จะเน้นไปที่ตัวละครที่ชื่อว่าบาเบกนั้น ซึ่งถูกโฟกัสเป็นอย่างมากในเรื่องของการที่จะเล่าเรื่องสั้นนี้ทำให้เห็นถึงอารมณ์และความหงุดหงิดของเธอ ซึ่ง เธอเนี่ยยังเด็กไม่สามารถที่จะรอคอยถึงฤดูนั้นได้ ซึ่งทำให้สะท้อนหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ไปดูว่ามุมมองเนี่ยเขาใช้อะไรบ้าง เช่นตัวอย่างของมะเดื่อเนี่ยในเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ผลไม้อย่างเดียวแต่มันเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งมีอิสรภาพความหวังการเติบโตของบาเบก การรอคอยให้มะเดื่อสุกเนี่ยก็เปรียบเสมือนการรอคอยโอกาสที่เธอจะได้ออกไปสัมผัสโลกภายนอก อันนี้ก็เป็นการสื่อมะเดื่อเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของ สัญลักษณ์ในเรื่องที่ผู้เขียนต้องการ หรือแม้กระทั่งเป็นของสีก็ตาม สีที่จากสีเขียวให้มันกลายเป็นสุกสีม่วงเนี่ยก็สีของมะเดื่อเนี่ยก็มีอิทธิพลต่อความอ่อนวัยของบาเบกเอง หรือความไม่พร้อม ซึ่งเมื่อมันสุกเนี่ยก็เหมือนสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์เธอพร้อมแล้วถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยที่ผู้เขียนพยายามจะสื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาก็ในเชิงมุมมองของเวลา ซึ่งบาเบกต้องรอคอยเวลา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึง การที่เธอต้องมีความอดทน แต่ว่าเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะอดทนได้เพราะเธอยังเด็ก ซึ่งก็สื่อถึงมุมมองในด้านนี้ที่เขียน แล้วก็จะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาต่างๆ ผู้เขียนก็พยายามใช้ภาษาที่เรียบง่าย แต่ก็ทรงพลังคำอธิบายเกี่ยวกับมะเดื่อและธรรมชาติมีความละเอียดที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของบาเบกอะไรนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะไปดูในหัวข้อที่ 4 กันเลยนะครับ
ครับก็สำหรับในหัวข้อที่4นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่อง Point of View in the New Testament นะครับหรือภาษาไทยคือมุมมองใหม่ในมุมมองในพันธสัญญาใหม่นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3เครื่องมือด้วยกันนะครับเครื่องมือแรกก็คือมุมมองทาง วลีวิทยานะครับก็คือเป็นการใช้มุมมองเพื่อตีความและเปิดเผยนะครับเช่นผู้เขียนพระคัมภีร์ ใช้มุมมองที่หลากหลายเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจ มีความหมายที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นในเรื่องราวเหล่านั้นนะครับ2นะครับในเครื่องมือที่2นั่นคือมุมมองด้านเวลานะครับ อาจจะเป็นการใช้เวลาและจังหวะเพื่อสื่อความหมายเช่นผู้เขียนใช้เวลาและจังหวะการเล่าเรื่องเพื่อสื่อถึงความคิด หรือเทววิทยาของตัวเองนะครับตัวอย่างเช่น ของนบีเปาโลนะครับ เปาโลใช้มุมมองด้านเวลาเพื่อเน้นความแตกต่างระหว่างความตายและชีวิตนะครับโลกเก่าและโลกใหม่สะท้อนถึงความเชื่อในการเปลี่ยนแปลง จากชีวิตเก่าไปสู่ชีวิตใหม่ในพระคริสต์เจ้านะครับ แล้วก็ในเครื่องมือสุดท้ายนะครับเป็นมุมมองทางจิตวิทยานะครับ เช่นอาจจะเป็นการเข้าถึงความคิดและความรู้สึกของตัวละครนะครับ ผู้บรรยายเนาะก็สามารถที่จะเข้าถึงความคิดความรู้สึก และแรงจูงใจภายในของตัวละครนะทำให้ผู้อ่านเข้าใจตัวละครได้ดีขึ้น เราจะได้เห็นได้ชัดในพระวรสารของนักบุญมาระโกนะครับ เช่น เป็นการเปิดเผยความคิดของพวกธรรมจารย์ เมื่อพระเยซูเจ้าทรงยกบาตรให้คนง่อยนะครับ ช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจความขัดแย้งและเน้นย้ำถึงสิทธิอำนาจของพระเยซูเจ้านะครับ ก็คือทั้ง3เครื่องมือเนี้ยนะครับ เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ผู้เขียนใช้เพื่อสื่อความคิด เนาะสื่อสารเกี่ยวกับความคิด เปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ และเชื้อเชิญให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องราวในระดับที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น นะเป็นการทำความเข้าใจมุมมองเหล่านี้ ช่วยให้ผู้อ่านตีความ และเข้าถึงความหมายที่ซับซ้อนในพระคัมภีร์ใหม่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็หัวข้อต่อไปนะครับ
ครับก็เดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อการอ่านมุมมองในลูกานะครับ ซึ่งเรื่องที่เราได้ยกมาในหัวข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของ ชาวสมาเรียผู้ใจดีนะครับ ก็ถ้าหากได้อ่านอย่างละเอียดเนี่ยก็เราได้เห็นถึงมุมมองต่างๆนะครับที่ช่วยในการวิเคราะห์เรื่องราวเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งนะครับ มุมมองเหล่านี้รวมไปถึงมุมมองด้านพื้นที่ ด้านเวลาด้านจิตวิทยา และสุดท้ายก็คือด้านสำนวนครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในแต่ละด้านมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มไปที่ด้าน การมุมมองด้านพื้นที่นะครับผม ในเรื่องราวเปลี่ยนแปลงมุมมองไปตามตัวละครนะครับ โดยเริ่มจากชายที่รับบาดเจ็บนะครับในเนื้อเรื่องนะครับ มีปุโรหิต มีชาวเลวีนะครับ และสุดท้ายคือชาวสมาเรียนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเวลาพูดถึงชาวสมาเรียเนี่ยนะครับ การมองไปที่ชาวสมาเรียเนี่ยนะครับจะช้าลงแล้วก็เน้นย้ำถึงการกระทำของเขานะครับ แต่ในขณะที่เมื่อพูดถึงปุโรหิตแล้วก็ชาวเลวีเนี่ยนะครับได้รับการอธิบายไปอย่างรวดเร็วนะครับนะโดยใช้คำกริยาที่ซ้ำๆนะครับเพื่อสื่อถึงการเพิกเฉยนะครับและก็ ทั้งสองเนี่ยเดินผ่านไปนะครับผม ในด้านที่2นะครับมุมมอง ด้านเวลานะครับผม การเล่าเรื่องนะครับ จะชะลอลงเมื่อชาวสมาเรียเนี่ยปรากฏตัวนะครับนะความสำคัญของการกระทำของเขาเนี่ยจะถูกเน้นย้ำผ่านถึงรายละเอียดนะครับที่ละเอียดนะครับและระมัดระวังนะครับ ซึ่ง ตัดกับการเล่าเรื่องแบบรวบรัดเกี่ยวกับปุโรหิตและชาวเลวีนะครับที่ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับผม ในส่วนที่3นะครับข้อที่3นะมุมมองทางจิตวิทยานะครับ เราจะเห็นว่าแรงจูงใจของชาวสมาเรียเนี่ย ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกสงสารนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ย ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับนะขณะที่แรงจูงใจของปุโรหิตและชาวเลวีเนี่ยไม่ได้ถูก กล่าวถึงนะครับนะทำให้การวิเคราะห์มุมมองภายในของพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะยากขึ้นนะครับผม มุมมองด้านสุดท้ายนะเป็นมุมมองทางสำนวนนะครับผม ก็การใช้คำแล้วก็โครงสร้างเนี่ยในอุปมานี้นะครับเน้นย้ำความแตกต่างระหว่างการกระทำนะของปุโรหิตชาวเลวีนะที่ละเลยนะ และการกระทำที่ใกล้ชิดนะห่วงใยนะของชาวสมาเรียนะครับ การใช้คำกริยาที่แตกต่างกันนะครับช่วยแสดงถึงความแตกต่างในท่าทีและการตอบสนองนะครับ ของตัวละครในเรื่องนะครับผมดังนั้นสรุปได้ว่านะครับการเน้นย้ำในมุมมองเหล่านี้เนี่ยนะครับช่วยให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมของการเป็นเพื่อนบ้านนะครับในแง่ที่มันกว้างนะครับแล้วก็เปิดกว้างขึ้นนะครับนั้นพระเยซูเจ้าเนี่ยได้ท้าทายมุมมองเดิมๆเนี่ยที่ มองว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมีขอบเขตนะครับนะ โดยเน้นว่าเพื่อนบ้านเนี่ยคือผู้ที่แสดงความเมตตาต่อผู้อื่นนะครับ ไม่ว่าเขาจะมีสถานะหรือภูมิหลังอย่างไรนะครับ เรื่องราวสอนให้เรานะครับเห็นความหมายที่แท้จริงของการเป็นเพื่อนบ้านนะครับและการแสดงความเมตตานะครับโดยไม่มีขีดจำกัดทางสังคมหรือเชื้อชาตินะครับผมอันนี้ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดครับ ที่เราได้ยกมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ชาวสมาเรียผู้ใจดีครับ
ครับก็จบไปแล้วครับการนำเสนอในหัวข้อมุมมองของกลุ่มเรานะครับก็มีประมาณนี้เป็น เรื่องของเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นคำนิยามความหมายหรือรูปแบบที่เอามาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั้นหรือในพันธสัญญาใหม่แล้วก็ยกตัวอย่างจากพันธสัญญาใหม่กลุ่มของเราก็มีเพียงเท่านี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ